สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มันมีกลิ่นตุตุ รัฐบาลไฟเขียวเดินหน้าโครงการจะนะ ทีพีไอ ประกาศลุยต่อ TPIPP ประกาศลุยต่อโครงการจะนะ หลังผลสอบสำนักนายก ไฟเขียวเดินหน้า โดยยึดมติครม.เดิม ลั่น ต้องการพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนใต้ นายภัคพล เลี่ยวไพรัตน์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายบัญชีและการเงิน บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน TPIPP เปิดเผยว่าจากที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ลงนามในคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2564 เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง การดำเนินการขยายผลโครงการเมืองต้นแบบ สามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน สู่เมืองต้นแบบ 4 อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ซึ่งจะกลายเป็นเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต โดยได้มอบหมายให้ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ ล่าสุด คณะกรรมการได้สรุปผลการดำเนินงานให้นายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหลังได้รับทราบข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายครบถ้วน โดยนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือศอ.บต.พิจารณาขยายผลโครงการดังกล่าว ทั้งนี้ก็เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีทุกประการ นายภัคพลกล่าวว่าบริษัทจึงพร้อมเดินหน้าสานต่อโครงการอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต โดยมุ่งมั่นที่จะจัดสนับสนุนภาครัฐในการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเพิ่มการสร้างงานและรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยได้กำหนดแผนลงทุน 4 กลุ่มอุตสาหกรรม มูลค่าการลงทุนกว่า 300 ล้านบาท เพื่อยกระดับอำเภอจะนะให้เป็นสมาร์ทซิตี้ ศูนย์กลางอุตสาหกรรมยุคใหม่ กระจายสู่อาเซียน ขณะเดียวกัน เหตุผลที่บริษัทให้ความสำคัญกับการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้ เพราะนักลงทุนไม่มีความมั่นใจสภาพการเมืองในภาคใต้ ไม่มีใครกล้ามาลงทุน อีกทั้งเกิดปัญหาด้านการว่างงาน ทางภาคอุตสาหกรรม เกษตรกรรม และพาณิชยกรรมของภาคใต้ ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอ.ร.มน.และศอ.บ.ต.จึงเชิญชวน TPIPP มาร่วมลงทุนสร้างเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตที่อำเภอจะนะด้านนายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจ ผอ.โรงพยาบาลจะนะ ประธานชมรมแพทย์ชนบท โพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊กแสดงความเห็นข้อมูลอีกด้านหนึ่ง ระบุว่า ศอ.บต.ยังขยันเกินหน้าที่ เดินหน้านิคมอุตสาหกรรมจะนะอีกรอบ หลังชาวบ้านจะนะขึ้นประท้วง โครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะที่หน้าทำเนียบ จนได้มติครม.ให้หยุดทุกอย่างไว้ก่อน เพื่อทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง และจัดการศึกษา SEA ก่อน และคณะกรรมการสอบสวนตรวจสอบแล้วแถลงข่าวว่า ศอ.บต.ผลักดันนิคมจะนะ โดยผิดขั้นตอนกฎหมาย เพราะไม่หารือกับสภาพัฒน์ผลักดันเอื้อประโยชน์เอกชนรายเดียว หลังชะงักไป3เดือน ศอ.บต. กลับมาขยันเกินหน้าที่อีกแล้ว จะจัดเวทีขับเคลื่อนโครงการอีกรอบในวันที่ 22 มีนาคมนี้ เอางบหลวงหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาจัดกิจกรรมที่ขัดกับมติครม.ชวนให้ตรวจสอบ ศอ.บต. ควรยุติบทบาทเรื่องจะนะ อย่าให้ประชาชนเสื่อมศรัทธาต่อศอ.บต. กว่านี้เลย กระแสยุบศอ.บต. จะกลับมาอีกหน มีภารกิจมากมายที่ศอ.บต. ควรทำ ไม่ใช่เอาองค์กรรัฐบาลมารับใช้เอกชน TPIPP รายเดียว มันมีกลิ่นตุๆครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ